ในทริปกาญจนบุรีมานะครับ เราก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับผม KRYSTAL นะครับแชมพูล้างรถนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าแบรนด์ในเครือของเราเองนะครับผมตัวนี้นะครับก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับ500มิลลิลิตรนะครับ ราคา 180 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยครับว่าล้างแล้วเนี่ยมันจะสะอาดขึ้นแค่ไหนนะครับ ตัวนี้มีผสมแว็กหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ let's go ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ลงแชมพูอย่างเดียวนะครับ งานมันก็จะเงาวิ้งอย่างนี้เลยนะครับ เงาแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูชุดไฟหน้านะครับ เดี๋ยวเพิ่ม ISO นิดนึง เห็นแล้วนะครับว่า นี่ลงแค่แชมพูนะครับ อย่างที่ insert ว่าเลยนะครับ แล้วก็น้ำยาเนี่ยจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็คือไม่คือเป็นมิตรต่อผิวเรานะครับ เพราะว่าเราใช้งานเราล้างเนี่ย มันต้องแบบทำให้มือเราเปื่อยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับตัวของตัวแชมพูนะครับ จะมีผสมแว็กนิดหน่อยนะครับ ซึ่งมันจะไม่เงาแบบวิ้งลงแว็กนะ มันจะแค่นิดนึงนะครับ ให้มันดูสะอาดนะครับ มันจะเน้น clean นะครับเนี่ยตอนนี้ผมจับชิ้นงานเนี่ยคือรู้สึก clean มากนะครับ อิดอัดอิดอัดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงน้ำยาแว็กอีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมยางดำนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวลงแว็กทั้งหมดเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันยางเงาอ่ะเดิมแค่ไหนนะครับผม เอาละครับนี่คือตัวที่ต้องลงแว็กเพิ่มนะครับก็คือเป็นแว็กนะครับ เดี๋ยวเราจะ test นะครับ เฉพาะจุดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่า มันใช้ตรงไหนได้บ้างนะครับ อันนี้กัน UV นะครับ แล้วก็ลงในสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานดำหรือชิ้นงานชุดสีนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ เงาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ เอาละครับรอบนี้เป็นบังโคลนหน้ากันบ้างนะครับ เป็นชุดสีนะครับ แล้วผสมมาชุดดำนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูเลยนะครับ เติมอีกนิดนึงครับ ไม่ต้องเสียดายครับ มีตั้ง300มิลลิลิตรครับ นี่ครับ จุดแตกต่างนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะถนอมชุดสีด้วยนะครับผม ต่อไปครับ บังโคลนฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย นี่ครับ ทั้งโช้คหน้าเลยนะครับ จัดไป ให้เปรียบเทียบระหว่างกับ ฝั่งซ้ายและขวานะครับอันนี้คือยังไม่ได้ลงน้ำยานะครับยังไม่ได้ลงแว็กนะฝั่งนี้ลงแล้วนะครับ สังเกตได้เห็นได้ชัดนะครับว่า เดี๋ยวผมเพิ่มแสงนะครับ มันจะดูผิวเรียบเนียนกว่านะครับแล้วก็เงากว่านั่นเองนะครับเนี่ยเปรียบเทียบกันเลยนะฮะ แต่ถ้าใครยังไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับจุดแตกต่างครับเงากว่านะครับ เงาวิ้งวิ้งเลยนะครับแล้วก็มันผิวมันไม่ได้แบบเป็นมันๆแบบเหมือนเคลือบๆเหนียวๆนะครับอันนี้คือจะรู้สึกว่ามันสะอาดจริงๆเลยนะครับอันนี้